ประทับใจอดไม่ได้นะคะ ลูกสาวของเราในวันนั้นแอดย่าก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นแล้วชื่นใจนะเขาเรียกว่าคนที่น่ารักนะคะ คือจากหัวใจตัวจริงๆของลูกสาวนะคะ ดร.สวีวรรณนะคะเนาะอาจารย์แม่ท่านนะคะ ลูกสาวของเรา น่ารักมากเลย ขอให้หนู ดังเป็นศิลปินเหมือนแม่ท่านเลยเด้อนะคะ ศิลปินแห่งชาตินะคะ ลูกสาวนะคะ วันนั้นท่านร้องไห้ด้วยนะ ท่านพูดกับน้องๆนะคะ น้ำตาท่าน ดูแลน่ารักนะคะ ลูกสาวของเราขอให้หนูดังๆปังๆนี่นะคะ ฟังเสียงนะคะเนาะ
น้องแอมกับคุณแม่นะคะ คุณแม่สวัสดีนะ
ก่อนยายจะตายอ่ะ
เดี๋ยวให้แอมไปเป็นลูกศิษย์คุณแม่
ท่านพูดอย่างนั้นนะ
ขอบคุณค่ะ
นะ
น้องแอมกับคุณแม่นะคะ คุณแม่สวัสดีนะ
ก่อนยายจะตายอ่ะ
เดี๋ยวให้แอมไปเป็นลูกศิษย์คุณแม่ ขอบคุณค่ะ น้องแอมกับคุณแม่นะคะ คุณแม่สวัสดีนะ
ก่อนยายจะตายอ่ะ
โอ้ท่าน
เดี๋ยวให้แอมไปเป็นลูกศิษย์คุณแม่
อยากเห็นนะคะ อยากเห็นความสำเร็จของลูกสาวก่อนยายจะตายว่านั่นโอ้ยน่ารักมากเลยเนาะ น่ารักมากๆ น่ารักที่สุดเลยพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักที่สุดเลย ดูไปยิ้มไปนะคะ ขอให้ลูกดังๆ เหมือนคุณแม่ท่านเลยเด้อจ้า